Andiamo andiamo bambino. สาภาพ ตั้งใจจะพามาฟาร์ม หลับจ้า มันไม่เบา โวยวายเซ็ง เราจะมาอวดสวน กุหลาบอังกฤษกันนะคะ สวยไหม สวยนะ อืม นางโดนฝนนางก็ม้อย เพราะว่านางหนักมาก ดอกเบ้อเลย สวยมากจะขอดมหน่อย อืมหอมมาก หอมมากจริงๆ ดมหน่อยนะ อืมนางหอมมาก อืมสวยไหม สวยเนาะ เดี๋ยวเดือนมิถุนานางก็จะโรย เพราะว่า ร้อน ก็จะร้อนอยู่ประมาณสามเดือนนะ คน ปกติตรงนี้ ที่เราจัดปาร์ตี้กัน หน้าร้อน ทุกครั้งที่ คุณสากลับมา คุณพี่แซมกลับมานะคะเราก็จัดปาร์ตี้กันตรงนี้ ปีนี้ไม่แน่ใจมันจะหนาวมากเลย เดี๋ยวรอดูกัน พาไปดูสตรอเบอรี่ ฟากุล่ะ
Guarda mo, ce n'hai delle fragole.
ไอชี ดิฉันไม่ได้เปลี่ยนรองเท้า เป็นรองเท้าผ้าใบมาปกติ ดินมันจะ นุ่มๆเพราะฝนมันเพิ่งตกนะคะ ทุกคน สตรอเบอรี่ค่ะ ดูตามไม้เลย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ที่นี่ไม่ใส่ยา อะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ทุกคนดูลูก ดู นะคะ สวยไหมเดี๋ยวต้องเก็บนางไปกิน แล้วก็โดน กระต่งกระต่ายแทะอยู่ มันร้อนละเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย ดูชีดูชีเต็มไปหมดดูชี หนึ่งกิโลประมาณห้ายูโร ทุกคน ใหญ่มากค่ะ มือดิฉันเลย กินเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ สลัดนะคะ เป็นก็ออร์แกนิกทั้งหมดเนาะ อืม ขี้วัวขี้ควาย ขี้หมูมันเป็นในร่มอะค่ะ ให้มันให้ความอบอุ่น อันนี้ถั่วแขก อันนี้มะเขือเทศ เดี๋ยวพอหน้าร้อนอะมันก็จะออกเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวพอสูงสูง ก็จะห้อยเชือกไง เหมือนตอนหน้าร้อนที่ถ่ายไป นี่มันยัง เก็บสตรอเบอรี่มาได้นิดเดียวเองนะคะ อีฝนผีค่ะ มาอีกแล้ว รอฝนตกนั้น ที่ฉันกินสตรอเบอรี่รอค่ะ